ทุกคนเรามีคำถาม ห้าคูณสามสิบ ได้เท่าไหร่หรอ คำตอบคือ สัตว์ดีสัตว์ดีสัตว์ดีชาวเลโก้ทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์เซนต์แพทริก สองพันยี่สิบห้า กัน และก่อนจะไปดูอยากให้ทุกคน
มึงพูดอะไรวะ
โอเคการที่เราจะซื้อของอีเวนต์นี้ทั้งหมดจะต้องใช้เหรียญทองทั้งหมด สองพันสองร้อย เหรียญทองนะ ไม่รวมของเก่านะจ๊ะ ย้ำว่าไม่รวมของเก่านะจ๊ะ แต่การที่เราจะเอาของทั้งหมดเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้ สองพันห้าร้อย เหรียญทองนะ เพราะว่ามันมีของชิ้นหนึ่งที่ต้องเก็บถึงงอ สองพันห้าร้อย แต่เสียแค่ สองพันสองร้อย เหรียญทองเท่านั้นนะ ส่วนของเก่าจะไม่รีวิวนะ เพราะว่าเคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้ว เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ดังนี้ ไฟ อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์พิเศษ เครื่องดื่ม อุปกรณ์สร้างต่างๆ ของแต่งกาย อีโมด ท่าอุ้ม ป้ายชื่อ มาอย่างแรกจะเป็นตะเกียงนะมีหนึ่ง skin ต่อมาเป็นไฟฉายมีหนึ่ง skin ถัดมาเป็นเรดาร์มีหนึ่ง skin ต่อมาจะเป็นปินสลิงมีหนึ่ง skin เหมือนกัน ต่อมาเป็นโคล่ามีสอง skin เซนเซอร์มีหนึ่ง skin speed มีหนึ่ง ไฟตั้งมีสอง barrier มีสาม เครื่องกระโดดมีหนึ่ง เหมือนว่าระเบิดจะ bug นะรอเขาแก้และไปหาดูเอาเองละกัน เครื่องวับมีหนึ่ง skin และอย่างต่อมาก็จะเป็นของแต่งกายนะมีสอง skin skin ที่สองต้องเก็บให้ครบ สองพันห้าร้อย เหรียญทองนะถึงจะได้ฟรี ต่อมาจะเป็นเอฟเฟกต์มีสาม skin skin ตัวละครมีแค่หนึ่ง skin เท่านั้น ต่อมาจะเป็น emote นะมีสอง emote ซึ่งทำ emote dance ได้ทั้งสอง emote ท่าอุ้มมีแค่หนึ่งท่า และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นป้ายชื่อมีสอง skin โอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วกับอีเวนต์เซนต์แพทริก หวังว่าทุกคนจะชอบนะฝากกดติดตามให้ด้วยไป